และขณะนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ภูกระเหรี่ยงจังหวัดนครนายกค่ะ และที่เรานั่งอยู่นี่นะคะก็จะเป็นทุ่งนาบรรยากาศแบบสวนๆบ้านๆอีกแล้ว สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ ด้านหลังก็จะเป็นบ่อน้ำแบบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะคุณขาดู เราไม่รู้ว่าในบ่อน้ำนี้มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีศาลาให้เรานั่งพักแบบนี้ สัมผัส กลุ่นกลิ่น นาข้าวแบบนี้นะคะ เราอาจจะเห็นควายก็ได้นะคะ เห็นแล้วหนึ่งตัวกำลังเดินอยู่จ้า เจ้าควายไปไหนหรอ นี่บ่อน้ำนะคะ
เดินดูตรงนู้นเลย
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ อยากแนะนำให้น้องๆ หรือว่าใครก็ตามที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ลองมาสัมผัสความรู้สึกแบบนี้นะ มันหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองได้อย่างแท้จริงนะคะ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะ เราปล่อยตัวปล่อยใจไปกับธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้าแมกไม้ภูเขาและกลิ่นอายรวงข้าวแบบนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ว้าว ตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นหุ่นไล่กานะ เขามีอาหารมีเครื่องดื่มนะคะ บัตรเข้าชมก็อยู่ที่คนละ 49 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนบัตรก็สามารถแลกรับประทานอาหารเครื่องดื่มได้นะจ๊ะที่นี่เนาะ ศูนย์การเรียนรู้ภูกระเหรี่ยงจังหวัดนครนายกจ้า ฝากไว้ให้กับใครหลายๆคนนะคะ ที่ชอบท่องเที่ยว วิถีธรรมชาติเชิงวัฒนธรรมแบบนี้เนาะ ได้มาสัมผัสนะคะ เรียนรู้นะ ดูสิ ในเมืองอ่ะอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ ท้องฟ้าครึมๆเหมือนฝนจะตกนะจ๊ะ 1 นาทีกว่าแล้วนะ ก็ฝากไว้นะคะ ใครอยากมาเที่ยวแบบนี้ก็แวะมากันได้นะจ๊ะ
มันก็ต่อยฉันออกมานี่